นะคะน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะ เจ้าของไม่เอาสั้นมากนะคะ ขอให้เป็นเล็มกลม น้องค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะ นิ่งไม่ใช่สิ ไม่กัดแต่ว่าไม่ค่อยนิ่งนะคะ เดินไปเดินมาเวลาพี่ช่างตัดเนาะก็จะได้ประมาณนี้ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนสวนเกษตรมขอดีดีดูกัสวัสดิ์เวียงวินเรารับหมดรายได้ส่วนหนึ่งเราเก็บไว้ใช้ในงานจิตอาสาตามสถานที่และมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงลินรับหมดนะ
น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรนะคะ เอากลมๆนะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะพี่ช่างก็ต้องใส่คอลล่าไว้นะคะ เพื่อป้องกันน้องหันมางับกรรไกรนะ น้องค่อนข้างดิ้นนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ไว้เผื่อนะ
นิดเดียวลูกนิดเดียว
ยังไม่เสร็จนะ อันนี้พี่ช่างก็กำลังตัดขนให้นะคะ
งาน ตัดอะไรคะ
อันนี้ตัดขนตรงเท้านะคะ
โอ้
แต่งให้มันกลมๆนะคะ
โอ้เนี่ย
กลมไหมจะไปแล้ว
ไปอย่างเดียวเลย
น่ารักมากเลยไง จะเดิน
ไปไหน ไม่ไป
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
โอเคค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนอาบน้ำอีกรอบนึงนะ
น้องขี้หูแห้งนะคะ เดี๋ยวพี่ช่างจะหยอดยา สลายขี้หูนะคะ เพราะว่าขี้หูแห้งอ่ะเวลาเช็ดมันจะเช็ดยากนิดนึง พี่ช่างจะหยอดน้ำยาหยอดหูลงไป แล้วก็จะทำให้ขี้หูแห้ง แล้วก็เปียกแล้วก็ไหลออกมานะคะเออ กลับไปมันอาจจะมีขี้หูบางส่วนที่ยังไหลออกมาไม่หมด ก็รบกวนเจ้าของเช็ดต่อให้หน่อยนะ เพราะว่านี่ด้านนี้เยอะอยู่นะ หยอดเข้าไปเนี่ยมันจะ น้ำยามันจะช่วยสลายขี้หูที่มันแห้งๆเกาะกลางเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเช็ดเนี่ยมันจะทำให้หูแดง พี่ช่างก็เลยจะใช้วิธีหยอดเข้าไปเลยนะคะ นะคะน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะ เจ้าของไม่เอาสั้นมากนะคะ ขอให้เป็นเล็มกลม น้องค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะ นิ่งไม่ใช่สิ ไม่กัดแต่ว่าไม่ค่อยนิ่งนะคะ เดินไปเดินมาเวลาพี่ช่างตัดเนาะก็จะได้ประมาณนี้ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนสวนเกษตรมขอดีดีดูกัสวัสดิ์เวียงวินเรารับหมดรายได้ส่วนหนึ่งเราเก็บไว้ใช้ในงานจิตอาสาตามสถานที่และมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงลินรับหมดนะ